สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำใบงานแบบลากเส้นเชื่อมโยงไปเรียบร้อยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ Live Worksheet เราก็จะมาทำใบงานแบบลากและวางหรือที่เรียกว่า drag and drop นะครับ มีวิธีการทำใบงานแบบนี้อย่างไร เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเปิดเข้าเว็บ Live Worksheet ขึ้นมาเหมือนเดิมครับ ไปที่เมนู Make Interactive Worksheet ครับ จากนั้นไปที่ Get Start ครับ ทำการเลือกไฟล์ครับ แล้วก็นะครับเช่นเคยครับ เราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เป็น drag and drop นะครับ ก็กด Open ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Upload ครับ เมื่อเราอัปโหลดขึ้นมานะครับ เราก็มาวางแผนครับ เราจะเอาอะไรนะครับ ลากไปใส่อะไรนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมก็จะมากำหนดนะครับ ตรงตัวที่จะทำการลากนะครับ ตัวที่จะทำการลากเราเรียกว่า drag นะครับ ตรงที่วางปลายทางเราเรียกว่า drop นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะมาเริ่มจากคำศัพท์ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ soap นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะวาดกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ คลุมเข้าไปเหมือนเดิมครับ ปล่อยเมาส์ครับ แล้วก็คลิกลงไป1ครั้งครับ ให้เคอร์เซอร์กระพริบอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ drag นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายโคลอนนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ drag 1 อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับทำการคลิกนะครับเลือกนะฮะข้อความคำว่า drag พิมพ์ยังไงเดี๋ยวซูมให้ดูครับ drag colon 1 อย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวซูมเอาออกเช่นเคยครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกตรงกลางนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วผมก็จะย้ายมาตัวคำศัพท์ที่ 2 ที่เราจะลากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น drag 2 นะครับ คลิก Ctrl C Ctrl V นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคำที่ศัพท์ที่ 3 นะครับ drag 3 อย่างเงี้ยนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ เค้กครับ ก็จะเป็น drag C นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ พิซซ่านะครับ drag 5 นะฮะ Ctrl C Ctrl V chicken นะครับ ก็เป็น drag 6มีกี่คำศัพท์แล้วก็ทำแบบนี้ไปจนครบนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อครบแล้วทีนี้เราก็จะไปจับคู่นะครับ ไปจับคู่ให้ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นพิซซ่านะครับพิซซ่าเป็น drag 5 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับของพิซซ่าแล้วก็จะเปลี่ยนจากคำว่า drag นะครับเป็น drop นะครับทีนี้ TROP นะครับ drop นะฮะ แล้วก็ใส่เลขให้ตรงนะครับก็คือหมายเลข5นะครับ พิซซ่าเป็น drop 5นะครับจากนั้นก็ทำการคัดลอกนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับแล้วก็เค้กนะครับเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เค้กเลขอะไร เป็น drag C นะครับตรงนี้ก็จะเป็น drop C นะครับ จากนั้น copy นะครับ Ctrl C Ctrl V มานะครับเอามาที่ chicken นะครับ chicken นะครับเป็น drag 6นะครับตัวนี้ก็จะเป็น drop 6นะครับให้มันตรงกัน Ctrl C Ctrl V นะครับเอามาใส่ตรง pasta นะครับ ตัวนี้ปรับอีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็นะครับ pasta drag 2นะครับก็จะเป็น drop 2 ตรงกันนะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ rice นะครับข้าวนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เราก็มาดู drag 3นะครับเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น drop 3นะครับ จับคู่กันกับ rice นะครับ เราก็นะครับ เอาไว้ตรงกลางครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ย้ายนะครับ rice นะครับ เอา rice เอาไปแล้วนะครับ soap drag 1นะครับ drag 1นะครับก็จะมาเป็น drop 1นะครับ โอเคนะครับน่าจะครบนะครับทุกข้อความทุกภาพแล้วนะครับ อ่านว่า soap หรืออ่านว่าซุปนะครับ <laughs> เราก็จะเรียกว่าน้ำซุปเนาะโอเคนะครับถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยครูภาษาอังกฤษด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับเมื่อนะครับเราทำเสร็จแบบนี้นะครับเราก็มา preview ดูเหมือนเดิมครับ คลิกเมนูที่2ครับ preview นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลองลากดูนะครับอย่างเช่นนะครับเวลาเราเอาเมาส์มาใส่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นลูกศรสี่ทิศนะครับก็เนี่ยลากข้อความมาแบบนี้ปล่อยอย่างนี้นะครับ เค้ก นะฮะ เค้กไปตรงไหนนะครับเค้กไปด้านบนหรือเปล่านะครับเค้กนะครับวางลงไปตรงนี้นะครับ rice นะครับ ลากลงมาข้าวนะครับ ปึ๊บหน้าจอนะครับหน้าจอไม่ได้ย่อลงโอเคนะครับ chicken นะฮะลากขึ้นไปด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ พิซซ่านะฮะพิซซ่าแล้วก็ลากขึ้นไปด้านบนนะฮะ โอเคนะฮะ อันนี้พอดีเราทำพอดีเกินไปนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือ ตอนที่เราลากกรอบนะครับ ให้มันคลุมพวกนี้นะครับ มันจะได้ลากไปด้วยไม่เห็นร่องรอยแบบนี้นะครับ อันนี้ผมอาจจะผิดพลาดในการเขาเรียกว่าทำไม่สมบูรณ์เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ ตัวนี้ก็ลากไปข้างล่างสุดครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแก้ไขได้อยู่ครับตรงนี้นะฮะ ปั๊บโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ finish ครับ เช็คดูเห็นไหมครับ ถ้าถูกหมดก็จะเป็นเขียวหมดแบบนี้นะครับ เนี่ยเรียบร้อยคะแนนเต็ม10นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราอยากกลับไปแก้ไขก็คลิกที่ดินสอครับ อย่างที่ผมบอกครับ มาทำการนะครับ ขยายนะครับ ขยายกรอบนะครับ ให้มัน ใหญ่ขึ้นนะ เวลาลากไปมันจะได้ไปหมดทั้งกรอบนะฮะ มันจะได้ไม่เหลือ ตัวขอบนี้นะฮะ ทำการแก้นะครับ แก้ด้วยนะฮะ ต้องดูจังหวะ เขาเรียกว่าระยะ หลุดนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะฮะ หลุดนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะฮะ ก็คือมันจะเป็นสัญลักษณ์อื่นไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ถึงจะเนียนนะครับ อย่าให้มันเหลือขอบเดิมไว้นะฮะ เราก็ครอบให้หมดเลยนะครับ ครอบข้อความ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวใบงานพวกนี้นะครับ เราก็ไปออกแบบนะครับ ใน Canva ก็ได้ใน Word ก็ได้ PowerPoint ก็ได้นะครับ แล้วก็เซฟเป็น PDF นะครับ จะได้คมชัดนะฮะ โอเคนะครับ เมื่อนะครับเราปรับแล้วนะครับ แก้ไขใหม่แล้ว แล้วก็มาเซฟเลยครับ ไม่ต้องมา preview อีกก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับกดเซฟครับ แล้วก็นะครับ I want นะฮะ keep private นะครับ ผมจะตั้งชื่อนะครับ เป็นแบบฝึกหัด หรือว่าใบงานแบบ ตัวนี้จะเป็นลากและวางนะครับ แบบลากและ วางนะครับ กดปุ่มเซฟครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ test นะครับ พยายาม test ด้วยนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ย่อจอลงนะครับ นิดนึงนะครับ มันจะได้ test ง่ายๆนะครับ โอเค จะได้ลากง่ายๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ พอเราปรับนะครับ มันก็จะไม่เหลือ ขีดนะครับ เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ไปทั้งชุดแบบนี้นะครับ ก็จะดูดีกว่านะฮะ พาสต้านะฮะ พาสต้า rice นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ finish นะครับ ส่งคุณครูนะครับส่งคุณครู กรอกชื่อชั้นวิชาให้เรียบร้อย ใส่อีเมลครูกด send นะครับ ตกลงนะครับนักเรียนก็ส่งเสร็จก็เห็นคะแนนตัวเองทันทีนะครับ ครูก็เช่นเคยนะครับ มาที่ notification นะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่งมาแล้วนะครับเนี่ยได้เต็ม10นะครับ โอเคนะครับ นี่คือการทำใบงานหรือว่าแบบฝึกหัดแบบลากและวางนะครับ ก็ไปลองประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ สำหรับ EP หน้าจะเป็นแบบฝึกแบบไหนนะครับ ก็ติดตาม EP ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ